อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวา เท มิ ส วากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัท ธา เทวมนุษสา นังพุทโธ ภะคะวะ ติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกาเลศมานบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธ กา รุณ ยาภาพนั้น นิรันดร สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปานายิโก ปัจจัตตังเว ทิตัพ โพ วินยู หิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงโยน และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานใคร ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดูจะครอง ให้ล่วงลูปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง โฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตา ริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุค คลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปา หุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญ เขตังโลกัสส ติ สงฆ์ใด สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควาน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อ่าน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสารา พกทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวาน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไสย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสา วุธันตังครีเมขลังอุทิตโค ราสเสนามา รัง ทานาทิธรรม วิธินาชิตวา มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สะพาหุภา หุวิชา วิชิตคลัง ขีคี ริเม ขลาประทัง คาชาเหียม กระเหิมหาน แสงเสกสารา บุทธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพลพหล พายุหาปาน พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนาราชา พระปราบพหล พายุหามารมาลื องมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ฐานาธิธรรมมาวิธิกูล ชนะโนมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวาจนา และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกร พระสยาม ชายสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตาพลาน อาริแมนมุนินทร
อ่ายิ้มหวานนี้ยิ้มหวานน้องเออขอบคุณมากขอบคุณมาก